นี่เธอรู้เปล่าว่าหนังที่เพิ่งเข้าฉายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยสนุกมากเลยนะบอกเลยได้คะแนนในเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี สูงมากเลยนะรู้หรือเปล่าเนี่ยหึ
อืม
ครั้งหน้าต้องลองไปดูให้ได้เลยนะคราวนี้เนี่ยพวกเราพลาดมากเลยอย่างเซ็งอ่ะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้านะพวกเราชวนคนอื่นๆไปดูด้วยดีไหม
อืมนั่นสิ
เฮ้ย ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ยหึ
อืออือฟังอยู่สิ
เป็นอะไรหรือเปล่าเธอนะ
สนามเป้า
นี่ ถ้าเราสองคนคบกัน นายว่ามันจะเป็นไปได้ไหม
พพูดอะไรของเธอน่ะก็ก็ก็เธอ เรื่องนั้นน่ะ
<laughs> นั่นสินะ มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเนาะเรื่องนั้น ช่วงนี้ฉันทะเลาะกับแฟนบ่อยๆนะ เรื่องที่พวกเราสนิทกันมากไปแค่นั้นแหละ ยังไงพวกเราก็แค่เพื่อนสนิทกันเฉยๆแหละเนาะ โทษทีที่ถามอะไรนายแปลกๆนะ
<laughs> เธอนี่ถามอะไรชวนตกใจชะมัดเลยนะเนี่ย
งั้นไปก่อนนะ บ๊ายบาย
โชคดีนะ โชคดี